โอเคนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของบิล PayPal นะครับ ในส่วนของบัญชี PayPal เลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด เมษายนล่าสุดนะครับ สองรายการนะ นี่นะ ครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับ งานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายได้จากแอปนี้เลยนะครับ
Okay.
ว่าทั้งหมดที่ผมเล่นมาเนี่ยรายได้ทั้งหมดนะครับของแอปนี้เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ แอปนี้ก็มีชื่อว่า ClipClaps นะครับ ผมก็จะสรุปให้ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำนะครับ เริ่มเล่นของแอปนี้เลยนะครับ ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยได้กี่บาทนะครับ ตั้งแต่เล่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่าแอป ClipClaps นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง iOS Android นะครับผมใครที่ใช้ iPhone ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันก่อนนะครับ ให้เรากดที่รูปคนนะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Login นะครับผม Login ก็คือการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook หรือว่าอีเมลได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมใช้ Facebook ในการล็อกอินนะครับ ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ไม่สามารถทำให้ดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในคลิปแรกในส่วนของวิธีการสมัครก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรง Reward นะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนกล่องสมบัติเนี่ย ให้เรากดมาที่ Redeem นะครับ ด้านบนขวามือสุดนะครับ Redeem บนขวามือตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นการกรอกรหัสโค้ดนะครับผม รหัสโค้ดนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถดูที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใครที่คอมเมนต์ไว้ก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ หรือของผมเนี่ยจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกของผมคนเดียวนะครับ กรอกของใครก็ได้นะครับ ที่มันไม่ใช่ของตัวเองนะครับผมก็ไปกรอกเพื่อที่จะรับดอลลาร์ในส่วนของการเริ่มต้นได้เลยนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอ แล้วก็เล่นเกม แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับอ่า ส่วนที่ผมทำทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปรายได้ให้ดูนะครับว่าทั้งหมดนะครับกี่เดือนนะครับ แล้วก็รายได้เท่าไหร่นะครับ ผมเอาตั้งแต่เริ่มเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่รายได้กันก่อนนะครับ มาเช็คที่ประวัติรายได้นะครับผม แล้วก็ประวัติที่เราทำการถอนออกไปนะครับ ว่าทั้งหมดตั้งตั้งแต่ที่เริ่มทำเริ่มเล่นนะครับ ว่ากี่ดอลนะครับ มันสรุปไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับ รายได้ที่ถอนออกไปทั้งหมดนะครับ ที่ถอนได้นะครับผม สี่ร้อยเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ สี่ร้อยเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ ก็เกือบ สี่ร้อยสิบ ดอลลาร์นะครับ อ่า ที่มันเป็นขึ้นหนังสือสีเขียวแบบนี้ก็คือ ถอนเงินได้นะครับผม ก็คือเงินเข้าบัญชี PayPal เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงินจะเข้าที่ PayPal เท่านั้นนะครับผม True Money Wallet แล้วก็ธนาคารเนี่ยไม่สามารถรับได้ เงินจะเข้าที่ PayPal เท่านั้นนะครับ เลื่อนลงไปที่ล่างสุดนะครับ ล่างสุดเนี่ยผมถอนไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ตอนเริ่มต้นที่เริ่มทำเลยนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถถอนได้แล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยผมถอนที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ในวันที่ สิบ กุมภานะครับผม แล้วก็ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ผมถอนไปตอนวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะครับ ก็ สอง เดือนก่อนนะครับ มา โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล่าสุดกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมถอนไปที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะ เป็น สอง บิลนะครับ นะฮะ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สอง รายการนะครับ ผมก็เป็น ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงถอนได้นะครับ อ่า มันมี สิบ ดอลลาร์ทั้งหมดเลยนะครับ แอปของ ClipClaps เนี่ย ผมแนะนำให้ถอนที่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าเราถอนต่ำกว่า สิบ ดอลลาร์ลงไปนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาจะไม่จ่ายเงินให้เรานะครับ เขาจะจ่ายแค่บิลที่ถอน สิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ สำหรับใครที่ถอนเยอะกว่า สิบ ดอลลาร์นะครับ อย่างเช่น ยี่สิบ สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ สี่สิบ เงี้ย มันก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมีตัวอย่างนี่ ผมถอน ห้าสิบ ดอลลาร์ไป สี่ รอบนะครับ สี่รอบก็เป็น สองร้อย ดอลลาร์นะครับผม ก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ตรงนี้เสียดายมาก เงินไม่เข้านะครับ เงินไม่เข้าบัญชีนะครับผม อ่า เงินมันไม่เข้านะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับผม ซึ่งก็เสียดายนะ มันก็ไม่ได้นะครับ ทำยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับผม ส่งอีเมลไปหาเขา เขาก็ไม่ตอบนะครับ ก็เลยตัดสินใจถอนที่ สิบ ดอลลาร์ทั้งหมดเลยนะครับ วันละ สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับ ก็ถอนไปทีละ สิบ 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 ดอลลาร์นะครับ มันก็เข้าอยู่นะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ มีช่วงหนึ่งนะที่มันเป็นช่วงอะไรไม่รู้อะของแอปนะครับ มันไม่ได้นะครับ ในส่วนของ สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบ ดอลลาร์ของผมก็ยังไม่เข้าเหมือนกันนะครับ สาม รายการนะครับ ตรงนี้เห็นไหม หนึ่ง แล้วตรงนี้อีกสองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะถอนได้ทุกรายการนะครับผม มันมีช่วงของแอปอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ใช่แอดมินนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถอนได้ช่วงหลังนะครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ถอนไม่ได้ตั้ง สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับ ที่ผมถอนไม่ได้แล้วนะครับ ถอนไปแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ สองร้อยสามสิบ ดอลนะครับ บวกกันนะครับ ก็เป็น หกร้อยสี่สิบ แล้วกันนะครับ นี่นะ รายได้ทั้งหมดของแอปนะครับ แต่จริงๆเนี่ยที่ผมได้ก็คือนี่นะฮะ ที่ถอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าผมได้ทั้งหมดเนี่ยก็โหก็เยอะเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ PayPal นะครับว่าเงินที่เข้าทั้งหมดเนี่ยกี่บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือยอดเงินจริงนะ ที่ผมได้รับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของ PayPal ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของบิล PayPal นะครับ ในส่วนของบัญชี PayPal เลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด เมษายนล่าสุดนะครับ สองรายการนะ นี่นะ ผมเอาของแอป ClipClaps ทั้งหมดเลยนะครับ ระยะเวลานะครับ ทั้งหมดที่ผมเล่นของ ClipClaps เนี่ยก็ สอง เดือนนะครับ สอง เดือนกับอีก สิบเอ็ด วันนะครับ สอง เดือนนะครับ ผมเล่นของ ClipClaps มานะครับ สอง เดือน สิบเอ็ด วันนะครับผม สอง เดือน สิบเอ็ด วันนะครับ นี่รายได้จริงนะครับ สี่ร้อยเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดจากการเล่นนะครับผม รวมนะครับก็เป็น หกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ไม่รวม อ่า รวมกับที่เราถอนไม่ได้ด้วยนะครับ ถอนแล้วก็ไม่ได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปคำนวณดูนะครับ ดอลลาร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นกี่บาทไทยนะครับ โอเคนะครับ เรามาแปลงค่าเงินดูนะครับ เพราะว่าดอลลาร์กับค่าเงินไทยเนี่ยเป็นกี่บาทนะครับผม อันนี้ผมใช้แอปในมือถือนะครับ มันมีมาในเครื่องอยู่แล้วนะครับผม อ่า เอายอดเงินที่ผมได้จริงๆก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ที่ผมเปิดให้ดูนะ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสาม บาทนะครับผม ระยะเวลา สอง เดือนนะครับ สอง เดือน สิบเอ็ด วัน สอง เดือน สิบเอ็ด วันนะ นี่ฮะ รายได้ที่ได้จริงๆนะครับ สอง เดือน สิบเอ็ด วันนะครับ รายได้ที่ได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรายได้ในแอปทั้งหมดที่รวมทั้งหมด รวมที่ถอนไม่ได้ด้วยนะครับ เป็น หกร้อย นะครับผม หกร้อยสี่สิบ ดอลนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ก็เสียไป สองร้อย สองร้อยสามสิบ นะครับ ที่ผมไม่ได้รับนะครับ ก็ สองร้อยสามสิบ ดอลนะฮะ อันนี้ที่ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะ ก็เสียดายอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ที่มันยังถอนได้อยู่นะครับ ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะครับผม ถามว่าทำไมได้เยอะจังนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่การแนะนำเพื่อนนะครับ เราต้องแนะนำเพื่อนเอานะครับผม ถ้าเราไม่แนะนำเล่นเองเนี่ย มันก็ได้นะครับ แต่มันช้านะครับผม ถ้าเราอยากได้เร็วเราก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่แอปนะครับ โอเคนะครับผม กลับมาในส่วนของแอปนะครับ วิธีการทำนะครับผมของแอปนี้เนี่ย มันมีอยู่ สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับผม หนึ่งนะครับ ก็คือการดูวิดีโอนะครับ การดูวิดีโอเนี่ยมันมีจำกัดต่อวันนะครับ เมื่อเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ขีดด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปนะครับ ก็คือมันมีจำกัดต่อวันนะครับ การดูวิดีโอนะครับ มันจะได้รับกล่องตรงนี้เห็นไหมเนี่ยกล่องนะครับ กล่องเพื่อที่จะมาเปิดในส่วนของการลุ้นรับดอลลาร์แล้วก็เหรียญทองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการดูวิดีโอนะครับผม สำหรับใครที่ชอบการดูวิดีโอก็มาดูได้นะครับ แล้วก็คนที่ถามว่าการอัปโหลดวิดีโอลงในแอปเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันทำอย่างไรนะครับ ผมก็ไม่เคยลงคลิปวิดีโอในแอปนะครับ ก็ลองติดต่อถามที่แอดมินดูนะครับผม ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมนะครับจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ จะอยู่ที่คำว่ามีนะครับ เกมจะอยู่ตรงนี้นะครับ Game Center นะครับ ก็เข้าไปเล่นเกมเพื่อรับเหรียญทองเอามาแลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ได้นะครับ เรามาดูที่หน้านี้นะครับผม ในส่วนของหน้า Reward นะครับ ตรงนี้มันจะมีกล่องที่ด้านบนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยกล่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับว่าแต่ละกล่องเนี่ยได้จากตรงไหนบ้าง กล่องนี้กับกล่องนี้นะครับ สองกล่องนี้นะครับผมจะได้จากการดูวิดีโอนะครับ วิดีโอนะครับผมจากการดูวิดีโอเท่านั้นนะครับผม สำหรับกล่องนี้นะครับ กล่องที่สองนะครับ นี่กล่องนี้ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับผม การแนะนำเพื่อนจะได้รับกล่องนะครับ สำหรับกล่องสีแดงนะครับ ตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการให้เพื่อนช่วยกด นะครับ กดลิงก์นะครับ ถึงเราจะได้ดอลลาร์นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ผมเชิญเพื่อนไปนะครับผม นี่มันจะแจ้งเตือนแบบนี้ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ นี่มันจะเขียนว่าเนี่ย ตรงนี้นะเข้าไปนะ เพื่อที่จะรับกล่องนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเราต้องมากดรับกล่องนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดลุ้นรับดอลลาร์นะครับผม ผมได้ เจ็ดสิบสี่ กล่องนะครับ ผมก็จะรับให้หมดเลยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับผม กลับไปนะครับ ตอนนี้ผมมีกล่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กล่องนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ คำว่า Open นะครับ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยเราก็เปิดไปนะครับ เปิดไปเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็กด Open ด้านล่างนะครับ กดไปเร็วๆเลยนะครับ เราไม่ต้องกดช้านะครับ มันจะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนนะครับ เอามาเปิดกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ เอามาเปิดกล่องด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะลุ้นรับดอลลาร์นะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้รับเงินเลยนะครับ เมื่อเราที่เราแนะนำเพื่อนมานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เราจะได้แบบนี้มานะครับผม เนี่ย เอามาเปิดรับดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบ ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์นะครับ ลุ้นรับดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญทองที่อยู่ด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับ โอเคนะ ก็ลองไปเปิดดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับแอป ClipClaps นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ผมสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ไปตามดูได้ใน Channel เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องงานฟรี ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ